สวัสดีครับ Kang Travel ในคลิปนี้จะพาคุณเดินทางไปยังเมืองนิกโก้ เมืองมรดกโลก และเป็นเมืองสำคัญของประเทศญี่ปุ่นครับ ตามผมมากับ Kang Travel ก่อนเดินทางนะครับ เราก็เดินเที่ยวชมย่านนิโปริที่เป็นที่ตั้งของโรงแรมของเรานะครับ เดินมาฝั่งตรงข้ามของโรงแรมนะครับ ก็เป็นสุสานที่ชื่อว่ายานากะ เป็นสุสานที่ฝังบุคคลสำคัญ เช่นโชกุนองค์สุดท้าย นักเขียน นักกวี แล้วก็นักเศรษฐศาสตร์การเงินครับ คนสำคัญของญี่ปุ่นอยู่ที่นี่ เป็นที่ชมซากุระอันสวยงาม เรื่องชื่อเห็นโตเกียวสกายทรีอยู่ไกลๆครับ สุสานแห่งนี้คาดว่าน่าจะอยู่ที่บริเวณเดียวกับวัดเทนโนจิครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟนิปโปริมีต้นซากุระเบ่งบานนะครับ ข้ามไป ฝั่งด้านหลังของสถานีก็จะพบกับวัดเทนโนจิและสุสานที่เราพาท่านไปชมครับ เราเดินทางไปยังนิกโก้ครับ เรานั่งรถชินคันเซ็นมาที่อุซุโนมิยะ แล้วต่อสายนิกโก้ไลน์นะครับ มาถึง JR นิกโก้ เดินไปซื้อตั๋ว one day pass ที่โทบุนิกโก้ไลน์ครับ ตรงนี้เป็นสถานีใหญ่ครับ ขึ้นรถโดยสารโซนมรดกโลกนะครับ รถจะไปหยุดที่พิพิธภัณฑ์ Nikkō Tōshō-gū โบโมสึกังครับ เราก็เดินต่อไปที่ศาลเจ้านิกโก้โทชูกุครับ เมื่อผ่านประตูโทริอิเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะพบเจดีย์5ชั้น 5 ชั้นนั้นเป็นสัญลักษณ์ของดิน น้ำ ลม ไฟ และความว่างเปล่าที่อยู่ด้านบนสุดครับ เมื่อเดินขึ้นมาบันไดอีก1ชั้นนะครับ ก็จะควรแวะดูลิง3ตัว ลิงในภาษาญี่ปุ่นก็คือสรุนะครับ ลิง3ตัวนั้นจะทำกริยาปิดตา ปิดหู แล้วก็ปิดปาก หมายถึงการไม่รับเอาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาสู่ตัว หรือการไม่พูดสิ่งที่ ไม่ดีออกไป เป็นปริศนาธรรมในศาสนาพุทธที่ถูกทำไว้เป็นภาพสลัก อย่างสวยงามครับ เราก็จะขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ผ่านประตูที่ชื่อว่าโยเมอิมง ประตูแห่งนี้ถูกประดับประดาอย่างสวยงามด้วยภาพแกะสลักที่เป็นรูปคน สัตว์ในตำนานและเรื่องราววิถีชีวิตครับ ทางเข้าจะพบรูปซามูไร ที่ มีความสวยงามและดูสมจริงมากนะครับ ก่อนขึ้นไปสุสานของท่านโชกุนนะครับ จะมีรูปสลักแมวหลับที่ชื่อเนะมุริเนโกะ ศิลปินผู้สร้างก็คืออาจารย์ฮิดาริจินโกโร ซึ่งเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงในยุคเอโดะนะครับ ภาพนี้มีความหมายถึงการที่แมวสงบแมวหลับก็คือความสันติสุขของพื้นแผ่นดินในสมัยท่านโชกุนนั่นเองครับ บันไดที่เดินขึ้นมาสูงพอสมควรครับ แต่อากาศเย็นก็ไม่รู้สึกเหนื่อยสักเท่าไหร่นะครับ เมื่อมาถึงสุสานของท่านโชกุน เราก็จะพบสถูปนะครับ สุสานของท่านโชกุนโทกุกาวะอิเอยสึนั้น เมื่อท่านถึงแก่อสัญกรรมแล้ว ผู้คนยกย่องให้ท่านเป็นเทพที่ชื่อว่า โทโชไดงนเย็นนะครับ สุสานแห่งนี้ก็เลยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนมากราบไหว้สักการะ เราก็ซื้อของที่ระลึกที่เป็นรูปแมวอยู่บน บริเวณอาคารที่ตั้งอยู่บนสุสานแห่งนี้ด้วยนะครับ คำว่างนเงงหรือกงเงงนั้น แปลว่าผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่มีแสงสว่างแห่งทิศตะวันออกหรือพระพุทธเจ้าครับ บรรยากาศที่ผมจะเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสนั้นก็คือความสงบแล้วก็เย็นโดยสภาพอากาศที่อยู่บนที่สูงนะครับ ล้อมรอบไปด้วยต้นสนที่มีลำต้นตรงสูงใหญ่และมีกลิ่นหอมนะครับ ก็ให้ได้บรรยากาศถึงความสงบและมีมนต์ขลังอย่างยิ่งครับ ผมกลับลงมาและเดินไปตามทางที่มีตะเกียงหินเรียงรายนะครับ เพื่อไปยังศาลเจ้าฟูตระซัง ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่มีสถานะสูงสุดในจังหวัดโทจิงิ เป็นศาลเจ้าโบราณนะครับ เราก็ผ่านประตูเข้ามานะครับ พบเทพเจ้า แห่งความร่ำรวยนะครับ อาคารด้านหน้าเป็นอาคารที่ชื่อว่าไฮเดน เป็นอาคารสำหรับการกราบไหว้และทำพิธีของผู้คนที่มาสักการะครับ อาคารด้านหลังมีชื่อว่าอาคารฮอนเดนเป็นอาคารหลัก เป็นที่ประดิษฐานเทพ3องค์ของศาสนาชินโตนะครับ โดยที่เทพทั้ง3องค์นั้นเป็นตัวแทนของเทือกเขานันไต เนียวโฮ และทาโร่ เทือกเขาสำคัญในนิกโก้ครับ เทพทั้ง3องค์มีกวางเป็นสัตว์นำสารภายในจึงตกแต่งด้วยรูปกวางครับ แต่ดั้งเดิมนะครับ ภูเขาในแถบนิกโก้นั้นถือว่าเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์และผู้คนนิยมมาแสวงบุญ จึงทำให้เป็นที่นิยมที่จะมาสักการะจากคนทั่วไปครับ วัดนี้มีชื่อว่านิกโกซังรินจิ หรือชื่อเดิมชื่อว่าชิฮอนรินจิ ก่อตั้งมาประมาณ 1,200 ปีแล้วนะครับ โดยพระสงฆ์ในนิกายโซโด ซึ่งเป็นพระสงฆ์รูปแรกที่มา จำวัดที่เมืองนิกโก้ครับ และที่นี่มีพระพุทธรูปทองคำสูง 8 เมตร ประกอบไปด้วยพระพุทธเจ้าพันมือ แทนเทือกเขานันไต พระอมิตภะแทนเทือกเขาเนียวโฮ และพระพุทธรูปเศียรม้าแห่งเทือกเขาทาโกครับ ซึ่งมีความเชื่อเดียวกับศาลเจ้าฟูตระซังเป็นการหล่อหลอมศาสนาเข้าด้วยกันครับ ประติมากรรมที่ท่านเห็นนั้นก็คือพระโชโดะโชนิน เป็นบุคคลสำคัญที่สร้างอาคารต่างๆ วัดต่างๆ และเปิดนิกโก้ให้เป็นที่รู้จักกับคนในศาสนาพุทธครับ นิกโก้เป็นเมืองที่มีน้ำใส เป็นเมืองที่มีน้ำตกเยอะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว รวมถึงมีแหล่งผลิตน้ำแข็งที่ราคาค่อนข้างสูงในญี่ปุ่นนะครับ และผมก็เดินมาถึงที่สะพาน Shinkyō Bridge นะครับ เราซื้อตั๋วข้ามไปดูและสักการะศาลเจ้าที่สำคัญของสะพานแห่งนี้ครับ ตรงฝั่งด้านนี้นะครับที่ติดกับภูเขานันไท จะมีศาลเจ้าที่ชื่อว่าฮาชิฮิเมะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อเรื่องของเทพเจ้าของความสุขสงบ จะมีคู่บ่าวสาวนิยมมาแต่งงานแล้วก็ขอพรให้ครอบครัวมีความสุขสงบครับ ตามตำนานเล่าว่าท่านชูโดโชนิน พระสงฆ์ที่สำคัญนะครับ เดินทางมาถึงแม่น้ำแห่งนี้ แล้วก็ขอพรที่จะข้ามไปฝั่งโน้น โดยปล่อยงูสีน้ำเงินแล้วก็สีแดง งูได้กลายเป็นสะพานนะครับ ให้ทุกท่านที่ร่วมในคณะข้ามไป หลังจากนั้นหันกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งสะพานก็ได้หายไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นศาลเจ้าที่ชื่อว่าชินจาไดโอนะครับ เป็นเทพเจ้าที่มักจะมาขอพรกันให้ช่วยเหลือสิ่งต่างๆ แล้วจะประสบผลสำเร็จนะครับ หลังจากนั้นผมก็ขึ้นรถไฟ JR นาราไลน์กลับไปขึ้นชินคันเซ็น เพื่อไปยังโรงแรมที่พักที่นิโปริ นำกระเป๋าและเดินทางขึ้นชินคันเซ็นกลับไปยังโอซาก้า พรุ่งนี้เราจะพาคุณเที่ยวที่เมืองอุจิครับ เมืองแห่งชาเขียว ขอบพระคุณที่ติดตามกับเก่ง Travel สำหรับในคลิปนี้ขอขอบคุณ สวัสดีครับ